สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับ NeoPharmazz Channel กันเช่นเคยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับสำหรับ เกม Metal Slug Awakening นะครับ เรียกได้ว่าเกมทหารจิ๋วที่หลายๆคนรู้จักกันนะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับเขาก็ได้เปิดให้เล่นทั่วโลกแล้วนะครับสำหรับ เกมนี้นะฮะเป็นเกมมือถือเนาะก็โหลดมาเล่นกันได้ฟรีๆนะครับ ซึ่ง Metal Slug อันนี้ก็จะเป็นการเหมือนกับ remodel ตัวละครที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับสำหรับทหารตัวเอกทั้ง4ตัวเนาะ มาโคใช่ไหมมีมาโคเอริ ทามะแล้วก็ฟิโอนะครับ แล้วก็เราก็จะได้ กลับมาเล่นด่านเก่าๆที่คุ้นเคยที่มีการ remodel ใหม่นิดหน่อยๆนะครับก็ เมื่อวานผมก็ลองเล่นไปแล้วในส่วนของด่านแรกนะครับมันก็จะเป็นด่านของ mission one ของภาค2ใช่ไหมด่านทะเลทรายนะครับ แต่สำหรับใครที่อาจจะคุ้นเคยกันบ้างนะครับ แต่สำหรับใครที่คิดถึงวันวานของเกมทหารจิ๋วนี้ก็ลองมาโหลดเล่นกันได้นะครับอันนี้เรียกได้ว่า <laughs> ไม่ได้ spoil เลยนะเนี่ย คือผมก็ เล่นเกมนี้มาบ่อยอยู่เหมือนกันนะ เรียกได้ว่าสมัยเด็กนี่เล่นจนเซียนเลยก็ว่าได้นะครับเหรียญเดียวเคลียร์บอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าคุยนะฮะ แต่อันนี้เกมมือถือเนาะการควบคุมอาจจะเป็นคนละอย่างกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราเข้าไปเล่นกันดีเลย อันนี้รู้สึกจะมีภาษาไทยเนาะเราสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ เดี๋ยวอาจจะลองเข้าไปตั้งค่าก่อนนะฮะมันมีภาษาไทยอยู่นะ
Hey, I'm out! You again? Stop! I'll be back.
อันนี้ก็ Mission มาสตาร์ทนะครับ เสียงเพลงที่คุ้นเคยนะครับอันนี้ก็เป็นเพลงจาก Metal Slug ภาค 3นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนว่ามันเปลี่ยนภาษาตรงไหนวะ เหมือนจะไม่มีเปลี่ยนภาษาในนี้เนาะเดี๋ยวค่อยไปออกไปตั้งค่าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็สำหรับการบังคับก็ไม่มีอะไรมากครับมีเดินนะครับแล้วก็ อ้าว เอ๊ะอ๋อเราได้ปืนใหม่มาครับ Rookie Machine Gun นะครับแล้วก็เรากดยิงปืนนะครับ ยิงปืนแบบนี้แล้วก็มีวางระเบิดเนาะ ขว้างระเบิดเนี่ยก็จะมีจำนวนจำกัดเหมือนกันเนาะอันนี้รู้สึกจะมี3อันเนาะแล้วก็มีกระโดดนะครับอันนี้ปุ่มกระโดดโอเค รู้สึกว่ามันเราสามารถเลือกได้เนาะว่าจะเป็น auto aim นะครับหรือว่า manual aim ซึ่ง manual aim ก็คือเราจะต้องเขาเรียกว่าอะไรหันทิศทางเอาเองนะครับเดี๋ยวผมลอง manual aim ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะ มันเปลี่ยน โอเค คือผมลอง auto aim แล้วรู้สึกว่ามันไม่ชินเลยอ่ะ มันเขาเรียกอะไรมันไม่โอซาคุเท่าไหร่อ่ะ เออ ผมชอบแบบ เนี่ย เอ้ยเฮลอะไรวะเนี่ย use ultimate skill อ๋อ โอเค ก็คือระบบใหม่นะครับ เขาจะมี ultimate skill นะครับ โอเค เดี๋ยวนะ โอเคกู auto aim ก็ได้วะ เออ ถึงแม้ว่าจะบอกว่า เออ ว่าแต่ ultimate skill มันทำอะไรได้วะ เดี๋ยวค่อยไปศึกษาอีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าเอาจริงๆตัวระบบเกมเนาะมันค่อนข้างที่จะผ่านไปเอ้า เดี๋ยว ยังไม่ทันอะไรเลย ตายแล้วนะครับ โอเค มัวแต่ฝอยนะฮะ อ๋อ ดูเหมือนว่า ไอ้ put on นี่คืออะไรชุดเหรอ อ๋อ โอเค อัปเกรดตัวละครนะครับ ยิงให้โดนน้อย เออ โอเค เราได้ Flame Shot นะครับ เดี๋ยวนะ เออ โอเค เหมือนเราจะโดนได้4ทีนะ ก็คือปกติ เราจะคุ้นเคยในเรื่องของ ถ้าเราเนี่ยโดนกระสุนของศัตรูนะครับ ทีเดียวตายใช่ไหม แต่อันนี้เหมือนจะไประบบ เขาเรียกว่าอะไร ระบบ HP เข้ามานะครับ เออ เอาแม่งโดนยังเชื่อดี เนี่ยแหละ อันนี้ผมยังสงสัยอยู่เลยว่ามันล็อกเป้ายังไงวะ หมายถึงว่ามันเปลี่ยนเป้ายังไง หมายถึง สมมุติผมยิงไอ้ตันคนนี้ แล้วอยากจะเปลี่ยนไปใช้นี่ ไอ้จะเปลี่ยนไปยิงอีกเป้าหนึ่งมันทำยังไงวะ อ๋อ โอเค เข้าใจละ ulti skill ก็คือ เราจะได้ปืน เขาเรียกว่าอะไร เราจะได้ปืนฟรี เป็นปืน machine gun สีฟ้าๆนะครับ เออ เป็นปืน machine gun พิเศษนะครับสำหรับ ulti skill ของตัวนี้นะครับ แหม ตั้งแคมป์กันชิวๆเลยนะ อ๋อ มีคนวางระเบิดใส่ครับ เป็นใครเอ่ย มาแล้วครับ <laughs> อันเลนโอเนลนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวร้ายที่เราคุ้นเคยกันดีครับ อะไรนี้ อ๋อ มันจะมีจุดอ่อนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็คือพยายามหันหางโจมตีทางด้านหลังนะครับ จะทำ damage ได้มากขึ้น โอเค โจมตีด้านหลังใช่ไหม ยิงดิ เกียร์กระสุนหมด เออ มึงโยนไปไหนเพื่อน มึงโยนไปไหน ฮะ Come on boy ไม่โดนเพื่อน ใจเย็น อันตีวิเชี่ยอะไรเนี่ย อุ๊ ไอ้เชี่ย เติมเลือดก่อนเลย Holy shit เอาอันตีไปแดก หันหลังตีครับ เรียบร้อย Mission complete เสียงเพลงนั้นคุ้นเคยครับ โอเค ก็จะมีเก็บคะแนนครับ เราช่วยตัวประกันได้ 4 คนนะฮะ ใช้เวลา 404 วินาที โอเค ได้ของกันไปนะครับ ได้ของใหม่เหรอ Triple Thunderbolt เป็น accessory นะครับ อ๋อ ก็คือระเบิดขว้างทีเดียว 3 ลูกนะ โอเค โย่แฟนซี่
Goodness, you're okay.
โอ้ ดีนะที่เธอไม่เป็นไร
Thundercloud.
นายขาดการติดต่อกับพวกเราไปตอนช่วงพายุนะครับ เราก็เลยเป็นห่วงมากเลย โอ้ ไม่มีปัญหาอะไรหรอก ว่าแต่รู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่อ่ะ
That strange lightning
มันมีสายฟ้าแปลกประหลาดที่เกิดที่ Morden Army Barracks อ่ะ
Only Kamut experienced the same phenomenon.
มีแค่เคมุตที่เคยประสบ เหตุการณ์แบบเดียวกันนี้นะครับ โอ้ นาย
Very kind.
โอ้ impressive มาก โอ้ มีเรื่องความสัมพันธ์ตัวละครด้วย
Only captain of the
นี่ฉันไม่ได้เป็นกัปตันคนเดียวของสเปโร่หรอกนะ มันเป็นชื่อหน่วยงานนะครับ สเปโร่นะฮะ
Lightning strike?
ว่าแต่นายเจอสาเหตุของ เขาเรียกว่าอะไร ฟ้าผ่านั้นไหมนะครับ พอดี โอ้ ฉันเห็นเหมือนจะมีคน summon มันขึ้นมานะ เขาช่วยมอเดนเอาไว้อะ
Oh, they're friends.
ฮะ นี่เป็นพันธมิตรกันเหรอเนี่ย ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมีพวกของมอเดนแถวๆนี้ ว่าด้วยเรื่องของกองทัพมอเดนเนี่ย ดูเหมือนว่า พวกเขาเพิ่งกลับมาเร็วๆเนี่ยนะ เราต้องรีบไปแล้วล่ะ
Let's bring this miner with us.
เดี๋ยววางใจฉันได้เลย เดี๋ยวเราจะไปที่เมืองกันนะครับ ไปจัดการกับกองทัพมอเดนนะครับ โอเค ผมอยากรู้เรื่องเปลี่ยนภาษา คุ้นๆว่ามันเปลี่ยนภาษาได้นะ แต่มันเปลี่ยนตรงไหน อ๋อ นี่ไง ไว้ อ๋อ นี่ไง นี่ อันนี้มันเปลี่ยนเสียงภาคนี่ว่า ใช่ไหม โอเคนะครับ อาจต้องขอคัดนิดนึงนะฮะ เพราะว่า พอกดเปลี่ยนภาษาปุ๊บ ระบบเกมสตาร์ทใหม่ครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงพากย์ไทยกันนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง มีขับนะครับ น่าจะเป็นกิลของเกมนี้นะฮะ แล้วก็มีเรื่องของ Arena ครับ เป็นระบบ PVP เนาะเป็น rank ใน PVP โอเค มี Prime Showdown นะครับ ก็เป็นอีกโหมดหนึ่งเดี๋ยวค่อยลองกัน โอเค Collection นะครับที่เรามี ตอนนี้ก็คือเรารับบทเป็นมาโกลอสซี่นะครับ ก็คือ อ๋อมี skin ด้วย ดูเหมือนว่าตอนแรก ๆเข้าเกมอ่ะเขาจะให้เลือกอยู่นะว่าคุณอยากจะเป็น ตัวละครตัวไหนนะครับหนึ่งในสี่ตัวนั่นแหละ อย่างที่บอกไปมาโกฟิโอทาม่าหรือว่าเอลินะครับ อันนี้เราก็รับบทเป็น มาโคไปนะครับ แล้วก็มีคุณฟิโอนะครับ เป็นเหมือนกับผู้ช่วยของเรานะฮะ ก็จริงๆก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของเรานั่นแหละ เป็นหนึ่งในตัวเอกนะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาส่วนของ mission กันนะครับ ก็ เคลียร์1/2แท็กไป โอเค เสียงเพลง Metal Slug 3นะครับ แต่ด่านนี้ไม่ใช่เลยนะฮะ ด่านนี้ภาคอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็ยังว่ามันเป็น remodel นะฮะ thank you ให้อะไร Flame Shot เยี่ยม เดี๋ยว ไม่มอดไม่ไปซะ โอเคนะครับ ดูเหมือนว่าเราจะโดนได้สี่เราจะโดนยิงได้สี่ทีเดี๋ยวพูดลิ้นพันหมดละ โดนยิงได้สี่ทีนะครับ ไอ้เหี้ยทหารนี่แม่งโคตรอึดเลย อะไร อย่างนี้ค่อยโอเคหน่อย ล็อกเป้าได้นะครับ ดูเหมือนว่าทหารคนนี้จะแพ้ระเบิดใช่ไหม เพราะมันขึ้น weak เมื่อกี้ มันขึ้น weak ตอนวางระเบิดนะดีพอดีนะครับ ใส่รองเท้านะครับ โอเค เราได้รองเท้า อันนี้ item เก็บนะครับ ต้อง อ๋อ double tap ได้ โอเค กระโดดได้2ทีนะครับ โคตรอันนี้เลย กระโดดได้2ทีเนี่ย เป็นอะไรที่ what the fuck มาก เฮ้ย UFO ไอเชี่ยกระสุนหมด reload ปาระเบิดใส่ได้ไหมได้ เราสามารถกดหมอบได้นะครับ อุ้ยมีโดน damage ด้วยอ่ะ เติมเลือดเลยแล้วกัน เฮ้ย อ๋อ โอเค ยังดีที่มันมีฟลอร์ให้เหยียบนะ นี่ ตอนนี้ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าคุณปู่แกปล่อยฮาโดเคนได้แล้วนะครับ ก็เป็นอีกกิมมิคหนึ่งที่น่าสนใจของเกมนี้นะครับ โอเค เราได้ขึ้นเป็นอันนี้นะครับ อ๋อ เราต้องกดกระโดดอย่างเดียวนะครับ เราไม่สามารถยิงหรืออะไรได้นะฮะ โอเค ก็ เป็นมินิเกมนะครับ โอเค ต้องคอยกระโดดหลบไอ้เนี่ยนะฮะ ไอ้เฟืองพวกนี้นะครับ แม่ง ไม่ชอบเลยกันกับการที่ไอเขาเรียกว่าอะไรอะ interface มันไปอยู่บนหน้าจออย่างนี้ไอ้เหี้ยโซนิกก็มา ไม่ชอบเลยการที่แบบ interface มันไปอยู่บนกลางหน้าจออย่างเงี้ย คือ ความ old school คือหายไปหมดเลย แล้วมันบดบังทัศนียภาพด้วยเวลาเราเล่นใช่ไหมแบบ จะบังคับอะไรอย่างเงี้ย โอ้ นี่คือ บอสจาก ภาคแรกแล้วก็ภาค2นะครับ ภาคแรกด่าน5กับภาค2เอ้ยไม่ใช่ภาค2ดิมันเป็นภาค X นี่ใช่ไหม บอสจากภาค X นะครับ เปิด ulti เลยละกัน ไอ้2อันนี้คืออะไรอะระเบิด อ๋อ ระเบิดชนิดพิเศษ แล้วเราโดนยิงไปหนึ่งทีได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย ยังดีที่มันขึ้นสัญญาณเตือนให้นะเนี่ย โอเค กระสุนหมดนะครับ เรา ก็จะมีเติมกันไป แล้ว <laughs> แล้วลุงวิ่งติดอะไรอะลุง กระสุนหมดนะครับ reload ครับ มาดิ มาดิ ยิงให้โดนดิ รู้สึกว่าระเบิดไม่มีวันหมดนะฮะ ระเบิดใช้ได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันจะมี cooldown นะครับ โอเค ulti กูจะมาแล้ว ลองให้ดี เฮ้ย เมื่อกี้มีเสียงภาคภาษาไทยนะครับ เรียบร้อยครับ โห แต่เครื่องร้อนโคตรๆเลยนะเนี่ย นี่ขนาด <laughs> เล่นไปอัดไปนะเนี่ย ผมว่าเครื่องผมน่าจะต้องไป หาเวลา เปลี่ยนแบตเปลี่ยนอะไรสักหน่อยละ โอเค เรียบร้อยนะครับ คุยกับไมเนอร์ครับ
ไอ้รอยการขุดแบบนี้ นายคือเจ้าหัวขโมยคนนั้นเหรอ
โอ้โห หัวขโมยครับ
ขโมยอะไรกัน ใครขุดเจอก่อนก็ได้ก่อนดิ เข้าใจเปล่า แต่ว่าที่แบบนี้มีสมบัติจริงๆเหรอ พูดมากจริงๆ ลองขุดเองดิเดี๋ยวก็รู้
นี่ Tap to dig มีขุดด้วย อ๋อ มีระบบให้ขุดด้วยนะครับ ได้ปืนใหม่มานะครับ Rapid Machine Gun นะครับ อ๋อ อันนี้คือเรื่องของ weak ใช่ไหมจุดอ่อน แต่ละตัวมีจุดอ่อนต่างกัน อันนี้ก็คือทำให้แช่แข็งนะครับ ปืนบางชนิดสามารถทำให้แช่แข็งได้ หรือพวกระเบิด ulti ที่เราใช้เมื่อกี้นะครับ ก็ทำให้เกิด freeze ได้นะครับ เอฟเฟกก็คือจะ slow นะครับ แล้วก็เหมือนจะทำ damage พิเศษเพิ่มได้นะครับ โอเค ส่วนอันนี้ก็ burn นะครับ ก็ โดนเผาแบบโดนเขาเรียกว่าอะไร damage over time ใช่ไหม แล้วก็ หากโดนสะสมไปเรื่อยๆ อาจจะเกิดการระเบิดลูกใหญ่นะครับทำ damage มหาศาล โอเค และอันนี้ก็คือหัวใจ อ๋อ เป็นบาดเจ็บ อันนี้คือเกราะแตกนะครับ อ๋อ โอเค เข้าใจละ ก็คือ ถ้าตัวไหนที่มีจุดอ่อนเนี่ย พยายามใช้อาวุธที่เป็น AOE เนี่ย จะมีโอกาสโดนง่ายขึ้นนะครับ ส่วน wound นี้ก็คืออะไรอ่ะ ROF Weapon ROF คืออะไรวะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้กันนะครับ Rapid Machine Gun นะครับ คุยต่อสิ อ๋อ แท็บเมนูก่อน โอเค แล้วไง Weapon นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ มันมีเขาเรียกอะไร Fragment ด้วยนะครับ อาวุธ มีการให้เก็บ Fragment นะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกปืนนั้นมา โอเค ตอนนี้เราได้ Rapid Machine Gun มาครับ เพิ่ม Fire Power โอเค
ว้าว Rapid Machine Gun ขึ้นชื่อด้านความเร็วในการยิง สามารถโจมตีเป้าหมายแบบกลุ่มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยล่ะ
เป้าหมายแบบกลุ่มนะ โอเค
ยากบ้าจริง ทำไมถึงเจอมันก่อนฉันได้ล่ะ แต่มันไม่ make sense เอาซะเลยอ่ะ นี่มันเป็นเพราะดินหรืออีเตอร์กันนะ
ใครภาควะ อีเตอร์นะครับ ก็คือ Big Axe นะครับ อันนี้ก็ความรู้ไว้นี้นะครับ บางคนนะครับ น่าจะรู้จักกันดีกับคำว่า Big Axe นะครับแต่อาจจะไม่คุ้นหูกับคำว่าอีเตอร์นะครับ
จะสนใจเรื่องนั้นไปทำไมเล่า จะไปไหนก็ไปไป อย่ามาขวางทางฉัน
ไล่ซะงั้น อ้าว โทรศัพท์เข้ามา
จ่า 11ฟิโอข่าวทัพศัตรูล่าสุดส่งเข้าไปในระบบของเธอแล้ว ตรวจสอบด้วย รับทราบ รบกวนด้วย รูมิ
ลูมินะครับ
ทุกคนที่กำลังทำภารกิจอยู่ก็ด้วย อย่าลืมตรวจสอบด้วยล่ะ
คนทางซ้ายนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับ นางจะเป็นเขาเรียกอะไร เป็นคนแบกเป้ที่อยู่ใน ภาค2นะครับ ถ้าจำได้ใช่ไหม มันจะอยู่ในด่านมัมมี่ด่าน2นะครับ ภาค2ด่าน2ที่เป็นด่านมัมมี่ใช่ไหม มันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่จะเจอเธอเดินแบกเป้แล้วถ้าเรายิงเธอกระเป๋าเธอจะแตกแล้วพวก item ก็จะ drop ลงมาใช่ไหม คนนั้นแหละลูมินะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกสักหน่อยละกันนะครับ คุยกับฟิโอใช่ไหม คุยดิโอเค
รูมิเนี่ยหูตาไวดีจริงๆข่าวว่ายังไงบ้าง
ไอคนที่เรียกสายฟ้าที่ว่าเนี่ยมันใช่รูปปั้นสฟิงค์หรือเปล่า
ใช่แล้วเธอหามาเจอแล้วเหรอ
เออดูจากตำแหน่งมันอยู่ไม่ไกลจากเราแล้วล่ะ
งั้นจะรออะไรล่ะมาลองเจ้าปืนใหม่นั่นเลยละกัน
แล้วจะเอายังไงกับคนงานเหมืองล่ะมันอันตรายเกินไปถ้าจะพาเขาไปด้วยนะ
นี่เขาเริ่มขุดอีกแล้วอ่ะคงไม่ไปกับพวกเราแล้วล่ะ
ผมว่าคนพากย์ตนละครนี้คือคุณเจมส์ JCB แน่เลยผมคุ้นเสียงมากเลยอ่ะ ใช่ป่ะใช่ป่ะครับคุณเจมส์ JCB ฮะ ผมว่าใช่อ่ะ
ฟิโอเธอดูเขาไว้แล้วกันและส่งข่าวไปให้ศูนย์ใหญ่เพื่อขอกำลังเสริม
ให้ฉันอยู่คนเดียวเนี่ยนะเอาจริงดิ
อืม อ๋อ ก็คือเลือกเอาว่าใครจะเป็นคนดูแลคนเหมืองครับมาเราโชว์ความแมนเลย
อะไรกันฉันก็สู้ได้นะแต่ว่า คนงานเหมืองเขาค่อนข้างพิเศษนะไม่แน่ใจว่าจะรับมือไหวหรือเปล่า
ถ้าเกิดมันจำเป็นนะ ก็ทำให้
โอเคฉันจะอยู่ที่นี่ระวังตัวด้วยล่ะมาโค
จิ๊บจอยนะหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
โอเค ไปด่าน 1-3 นะครับ ก็ เล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆก่อนนะฮะเดี๋ยวก็ คงจะได้เจอนะครับ โหมดใหม่ๆใน อนาคตนะครับมันมีแน่ๆแหละนะครับในส่วนของ PVP แล้วก็เรื่องของมันมีโหมดอะไรนะ Prime Showdown ใช่ปะ มาเล่นไปก่อนครับ คราวนี้ให้เราไปทางซ้ายนะครับ มาลองเชือดนิ่มๆครับ นี่กูรู้ทัน เครื่องมันเริ่ม frame rate ตกแล้วอ่ะ คือเครื่องร้อนจัดๆอ่ะเดี๋ยวผมอาจจะต้อง เดี๋ยวจบด่านนี้นะครับอาจจะ ขอพักเครื่องก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวค่อยหาโอกาสมาเล่นใหม่ทีอุ้ยทหารคนนี้ที่คุ้นเคย เอา ลืมไปว่ามัน double jump ได้นี่หว่า แต่ก็ไม่คุ้นชินอยู่ดีเฮ้ยเราได้แล้วเดี๋ยวที่ กูยังงงๆอยู่เลยกูได้อะไรมาเนี่ย <laughs> แล้วจู่ๆเลือดกูเพิ่มได้ยังไงนะครับเหมือนจะเพิ่มแม็กเลือดใช่ไหมเมื่อกี้ เพราะว่าตอนแรกเรามีเหมือนจะมี4อันอันนี้เป็น6 SP แล้วนะครับก็คือโดนได้6ทีนะฮะ เฮ้ยแมลงนี้คุ้นๆนะ เชโด อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ พายุต้องใช้ระยะใกล้ ใช่ไหม มีกด eject ได้นะครับ ก็คือโดดออกเหมือนที่คุ้นเคยกัน ว่าแต่เราเลื่อนรถตอนไหนวะเนี่ย เฮ้ย เอาชิบหาย เดินกลับไปเอาไม่ได้ เมื่อกี้คนเหมืองเขาแจกอัญมณีให้เรานะครับ อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ไอมาละ รูปปั้นสฟิงค์นะครับ เดี๋ยว ต้องกระโดดก่อนนะครับ เหี้ยมิติอะไรวะเนี่ย หมอบ โอเค การบังคับเอาเรื่องอย่างนี้เนี่ย มึงเจอระเบิดกูซะ เอ้าเชี่ย Thank you อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว eject ก่อนดิ อ๋อ เชดโด บินเป็น
ได้เวลาสาดกระสุน
Rocketeer เลยชิบหาย มา ระเบิดสวีท เอาแล้วแม่งโดน มันบังคับแปลกๆอ่ะ เดี๋ยว ขึ้นน้องยังไงวะ มันขึ้นไม่ได้อ่ะ แต่โอเคไม่เป็นไร มันตายละ อุ๊ย แหลกอีกนิดเดียว เรียบร้อย ตายไปหนึ่งป๊อกนะครับ 1เหรียญนะครับ จ่าย1เหรียญ จ่าย1เหรียญ โอเค ช่วยคนได้คนเดียวนะครับ
ไร้ประโยชน์สิ้นดี
ฮ่าฮ่าเย่
ถูกพวกมนุษย์กำจัดได้ง่ายๆ
ใครพูดนะเย้ย
ตัวข้า จะเป็นผู้ครอบครองดาวดวงนี้
โอเค
จงเพลิดเพลินกับชัยชนะจอมปลอมของเจ้าไปก่อนเถอะ
ไอ้ทหารคนนี้ใครวะ โอเค อ๋อ มีบอสประจำ area นะครับ โอ้ เหมือนเป็นชาวเมือง เหมือนจะเป็นตัวละครใหม่นะครับ เอเมีย เอเมอร์ใช่ไหม อ๋อ ต้อง tab ก่อน โอเค อาวุธเหรอ Add Material โอเค อ๋อ ระบบอัปเกรดใช่ไหม Keep adding เราอัปเกรด อ๋อ เหมือนกับเพิ่ม EFP ใช่ไหม แล้วไงต่อ อ๋อ ก็คืออัพได้เรื่อยๆ ใช่ไหม โอเค อัพเลเวลก็เพิ่มความแรงอาวุธอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่โอเค ผมเก็บไว้ก่อนดีกว่า <laughs> มันมีปืนที่ดีกว่านี้นะครับ
พี่ชายคนนี้
ชายคนนี้
ทำไมถึงไม่ยิง
ยิง เจ้านั่นน่ะเหรอโฮโลแกรม
พ่อใจเย็นก่อนเหมือนเขาจะเป็นคนต่างถิ่นคงไม่รู้สถานการณ์ของเมืองคัมเต้
อ๋อ ภาษาไทยเรียกคันเต้นะฮะ
เงียบซะ
เฮ้ยพี่ชายใจเย็นก่อนฉันขอแนะนำตัวก่อนนะฉันคือพันตรีมาโครอสซี่จากกองทัพมีอะไรให้ช่วยไหม
ไม่ต้อง
พ่อจะไปแล้วเหรอ
ลูกกลับไปก่อน
แล้วพ่อไม่ไปกับหนูเหรอ พ่อจากบ้านมานานแล้วนะไม่คิดจะกลับไปที่บ้านบ้างเหรอ
ฉันไม่มีบ้าน จนกว่าจะหาอัญมณีทั้งสี่เจอและกำจัดปีศาจตนนั้นให้ได้
นี่
ไม่มีที่ให้ฉันกลับไปหรอก
มี story
พ่อ
ใครพากน้องอ่ะ น้องเอเลีย โอเค
สาวน้อยเธอไม่ต้องเสียใจไปพ่อลูกทะเลาะกันก็เป็นเรื่องปกติ
เขาก็เป็นแบบนี้ตลอดฉันชินแล้ว
พ่อของเธอมีความแค้นกับโฮโลแกรมเมื่อกี้เหรอ
นายหมายถึงฟาโรห์เหรอเขาคือศัตรูของตระกูลบาสเต็ตไม่สิของชาวเมืองคัมเต้ทุกคนต่างหาก
คาเต้
ฟาโรห์งั้นเหรอ ชื่อ
เขาคือฟาโรห์คนสุดท้ายของอาณาจักรโบราณอายุประมาณ 4,000 ปีได้
4,000 ปี ถึงแม้เจ้านั่นจะดูไม่ปกติ แต่อยู่มาได้ 4,000 ปีมันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
ใครว่าจะไม่ได้ล่ะตำนานว่าเขาเป็นคนปลดล็อกพลังต้องห้ามบางอย่างถึงได้มีชีวิตอมตะ เทพธิดาสงครามผู้ยิ่งใหญ่บาสเต็ตทำได้เพียงขังเขาไว้ในพีระมิดชั่วคราวเท่านั้น
บาสเต็ตนะครับ
เพราะงั้นพ่อของเธอเลยตามหาอัญมณีทั้งสี่
เหมือนจะล้อเทพเหมือนจะล้อเทพีบาสนะ บาสเต็ต
อัญมณีทั้งสี่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่โลกถือกำเนิดมันสามารถชำระล้างความชั่วได้
ของดีนี่ดูขลังดีเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรชัด
ๆมันก็ไม่ขนาดนั้นหรอก เบาะแสของอัญมณีนั่นน่ะมีกลอนบางประโยคได้บอกไว้ เมื่อแสงสว่างของโลกค่อยๆสลายไป พลังชั่วร้ายก็จะค่อยๆตื่นขึ้นมา อัญมณีลาวาทำให้แกนดินเดือด อัญมณีชำระล้างเข้มข้นกว่าความมืด อัญมณีแม่เหล็กแปลงเป็นบัญญัติทะเลทราย อัญมณีดูดพลัง เป็นของผู้พิทักษ์คนสุดท้าย
ถูกแยกไปใช่ไหม ถูกแยกไปเก็บคนละที่ละทางนะครับ อารมณ์เหมือน Infinity Stone นี้นะ โอเคปลดล็อกด่านใหม่ขึ้นมานะครับ แต่ อ่ะเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนครับ จริงๆอยากเล่นต่อนะ แต่ <laughs> ผมสงสารเครื่องผมอะ่ะ <laughs> โอเคนะครับ อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้า ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับ Metal Slug Awakening นะครับ ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ สำหรับที่นี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ มีขุดด้วยได้อะไรวะขุดฐานเขาหน่อย Explosive Gas โอเค ลาละครับ